วันนี้ขอเสนอตอน นาฬิกา การบอกเวลา และการแสดงเวลา ในช่วงกลางวันและกลางคืน รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โดยครูทิคำพรเผือกแสงทิพย์ หรือ kru F.A.I จากโรงเรียนวัดลาดกระบังศรีลาภิรัตน์อุปถัมภ์ค่ะ นาฬิกาแต่ละชนิดจะมีอยู่ทั้งหมดสองชนิด ชนิดแรกจะเป็นนาฬิกาแบบเข็ม ส่วนชนิดที่สองจะเป็นนาฬิกาแบบตัวเลข เรามาดูชนิดแรกกันดีกว่าค่ะ นาฬิกาชนิดแบบเข็ม ที่นักเรียนเห็นจะเป็นนาฬิกาแบบเข็มที่เป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะ นาฬิกาแบบเข็ม เรือนที่สองจะเป็นนาฬิกาแบบแขวนผนัง นาฬิกาแบบเข็ม เรือนที่สามจะเป็นนาฬิกาข้อมือ ต่อไปเรามาดูนาฬิกาชนิดที่สอง ชนิดที่สองจะเป็นนาฬิกาแบบตัวเลข ที่นักเรียนเห็นตอนนี้จะเป็นนาฬิกาแบบตัวเลข ที่เป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะ เรือนที่สองจะเป็นนาฬิกาแบบแขวนผนัง และเรือนที่สามจะเป็นนาฬิกาแบบนาฬิกาข้อมือ มาดูส่วนประกอบของนาฬิกาแบบเข็มกันนะคะ ส่วนประกอบของนาฬิกาแบบเข็ม อ่ะ นักเรียนดูบนหน้าปัดนะ นักเรียนจะเห็นว่าหน้าปัดนี้ประกอบด้วยเลขหนึ่งถึงสิบสองก่อนใช่ไหมคะ อ่ะ จากนั้นจะมีเข็มยาวและเข็มสั้น เข็มยาวเนี่ยจะบอกเวลาเป็นนาที ส่วนเข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นชั่วโมง เมื่อเข็มยาวเห็นไหมเดินครบหนึ่งรอบ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดจากเลขหนึ่งไปถึงเลขสิบสอง เข็มสั้นก็จะเคลื่อนที่หนึ่งช่องใหญ่ด้วยเช่นกัน การอ่านเวลาในช่วงกลางวัน จะเริ่มตั้งแต่หกนาฬิกาถึงก่อนสิบแปดนาฬิกา โดยแบ่งการอ่านเวลาในช่วงกลางวันออกเป็นสองช่วงคือ หนึ่ง การอ่านเวลาช่วงหกนาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกา สอง การอ่านเวลาช่วงสิบสามนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาเราไปดูการอ่านเวลาในช่วงกลางวันช่วงแรกกันดีกว่าค่ะนักเรียน จากหน้าปัดนาฬิกาที่นักเรียนเห็น เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ตัวเลขหก และเข็มยาวล่ะคะ ชี้ที่ตัวเลขอะไร เก่งมากค่ะ ตัวเลขสิบสอง ดังนั้น เข็มสั้นชี้ตัวเลขหก และเข็มยาวชี้ที่ตัวเลขสิบสอง เราจะอ่านว่า หกนาฬิกานั่นเอง เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไป ถึงเวลาตื่นนอนแล้ว อ่า ต่อไปหน้าปัดนาฬิกา เข็มสั้นชี้ตัวเลขอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เลขเจ็ด เข็มยาวล่ะคะ อ่า ตัวเลขสิบสองใช่ไหม ดังนั้นเราจะอ่านเวลานี้ว่าอย่างไรคะ เจ็ดนาฬิกา ถูกต้องค่ะ และเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป จนถึงนักเรียนไปโรงเรียนและถึงเวลาเข้าแถวกันแล้ว เราเข้าแถวกี่นาฬิกากันเอ่ย เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลขอะไรคะ อ่า ตัวเลขแปด แล้วเข็มยาวล่ะคะ ตัวเลขสิบสอง ดังนั้นเวลานี้ที่เราเข้าแถวกัน เราเข้าแถวกันเป็นเวลา แปดนาฬิกานั่นเอง ทีนี้นักเรียนก็ขึ้นชั้นเรียน เรียนตามปกติ เวลาก็ล่วงเลยผ่านไปเรื่อยๆ จนเสียงกริ่งดัง กริ๊ง ถึงเวลารับประทานอาหารกันแล้ว อ่า เรามาดูซิว่าเราไปรับประทานอาหารกันกี่นาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข สิบสอง และเข็มยาวชี้ที่ตัวเลข สิบสอง เช่นเดียวกัน ดังนั้นเวลาที่นักเรียนไปรับประทานอาหารจึงเป็นเวลา สิบสอง นาฬิกานั่นเอง ซึ่ง สิบสอง นาฬิกานี้เขาจะใช้คำว่า เที่ยงวัน อย่างที่เคยคุ้นหูกันที่นักเรียนเคยได้ยิน อ่า รับประทานอาหารเสร็จแล้วเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปเป็นหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เข็มสั้นชี้เลขอะไรคะ เลขหนึ่ง แต่การอ่านเวลาในช่วงกลางวัน ถัดจากเที่ยงวันมาเนี่ย เราจะไม่อ่านหนึ่งนาฬิกานะคะ แต่เราจะใช้วิธีการนับต่อจากเที่ยงวัน หรือนับต่อจาก สิบสอง นาฬิกา ดังนั้น เมื่อเข็มสั้นชี้เลขหนึ่ง เราจะได้ว่า สิบสอง บวก หนึ่ง เท่ากับ สิบสาม และเข็มยาวก็ชี้ที่เลข สิบสอง ดังนั้น เวลานี้เราอ่านว่า สิบสาม นาฬิกานั่นเองค่ะ ถ้าเข็มสั้นชี้ที่เลขสอง เราจะต้องนับเพิ่มจากเที่ยงวันหรือ สิบสอง นาฬิกาไปกี่ช่องคะ สอง ช่องใหญ่นั่นเองตามตัวเลขนะคะ จาก สิบสอง เป็น สิบสาม และ สิบสี่ หรือ สิบสอง บวก สอง เท่ากับ สิบสี่ เข็มยาวยังชี้ที่เลข สิบสอง เหมือนเดิม ดังนั้นเวลานี้คือเวลา สิบสี่ นาฬิกานั่นเองค่ะ ใกล้เวลาที่นักเรียนจะกลับบ้านกันแล้ว เย้ อ่ะ ตอนนี้เข็มสั้นชี้ที่เลขอะไรคะ เลขสาม เข็มยาวชี้ที่เลข สิบสอง แต่ว่าเราไม่นับเป็น สาม นาฬิกา นักเรียนจำได้ไหม เราใช้วิธีการ สิบสอง บวก สาม เท่ากับ สิบห้า นั่นเอง ดังนั้นเวลานี้เป็นเวลา สิบห้า นาฬิกา ต่อไปเข็มสั้นชี้เลข สี่ เข็มยาวชี้เลข สิบสอง เราใช้วิธีการนับต่อหรือการบวกเพิ่ม เป็น สิบสอง บวก สี่ เท่ากับ สิบหก ดังนั้นเวลานี้เป็นเวลา สิบหก นาฬิกา ต่อมาเข็มสั้นชี้เลขห้า เข็มยาวชี้เลข สิบสอง อ่ะ ข้อนี้นักเรียนต้องตอบได้แล้วว่าเวลานี้เป็นเวลากี่นาฬิกา ติ๊กตอก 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 อ่า ถูกต้องค่ะ เราจะคิดได้โดยการนำ สิบสอง นาฬิกา บวก ห้า จะเท่ากับ สิบเจ็ด ดังนั้นเวลานี้เป็นเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานั่นเอง อ่ะ เราจะหมดในช่วงเวลากลางวันกันแล้วนะคะ เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข หก เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข สิบสอง เราใช้วิธีการ สิบสอง บวก หก เท่ากับ สิบแปด ดังนั้นเวลานี้เป็นเวลา สิบแปด นาฬิกา ต่อไปเราจะอ่านเวลาในช่วงกลางคืนกันนะคะ กลางคืนเราจะเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึงก่อน หกนาฬิกาของอีกวัน โดยแบ่งการอ่านเวลาเป็นสองช่วงเหมือนช่วงกลางวันเลย คือ หนึ่ง การอ่านช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา เมื่อถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาจะเป็นเวลาสิ้นสุดของวันนะคะนักเรียน ส่วนช่วงเวลาที่สอง เราจะเริ่มการอ่านตั้งแต่ หนึ่งนาฬิกา ไปจนถึง หกนาฬิกา ที่เราอ่าน หนึ่งนาฬิกา ก็เพราะว่า ยี่สิบสี่นาฬิกา เป็นเวลาสิ้นสุดของวัน เมื่อนับต่อจากนั้น เราก็ต้องเริ่มที่ ศูนย์ และนับต่อจากนั้นเป็น หนึ่งนาฬิกานั่นเองค่ะ เป็นการเริ่มต้นวันใหม่นะคะ การอ่านเวลาในช่วงกลางคืน เรามาดูกันดีกว่าว่าอ่านอย่างไร อ่ะ ตอนนี้เข็มสั้นชี้ที่เลข เจ็ด เข็มยาวชี้ที่เลข สิบสอง เรายังใช้วิธีเดิมคือการนับเพิ่ม หรือการบวกเพิ่มนั่นเองค่ะ อ่ะ ข้อนี้เราจะคิดได้ว่า สิบสอง บวกกับ เจ็ด เท่ากับ สิบเก้า ดังนั้นเวลานี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกานั่นเองค่ะ ต่อไปเข็มสั้นชี้ที่เลข แปด แต่ไม่ใช่ แปดนาฬิกานะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลข แปด เข็มยาวชี้ที่เลข สิบสอง เป็นช่วงเวลากลางคืนเราใช้วิธีเดิม คือ สิบสอง บวก แปด เท่ากับ ยี่สิบ ดังนั้นเวลานี้เป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกานั่นเองค่ะ ถึงเวลาที่นักเรียนใกล้เข้านอนแล้วเนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะมาเล่านิทานให้นักเรียนฟังก่อนนอน อ่ะ เราฟังนิทานกันเวลาใดนะ มาดูซิเข็มสั้นเราชี้ที่เลขใด อ่า เลขเก้าถูกต้องค่ะ ใช้วิธีการอย่างไร สิบสอง บวก เก้า เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เข็มยาวก็ยังชี้เลข สิบสอง เหมือนเดิม ดังนั้นเวลานี้คือเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานั่นเอง ถึงเวลาที่นักเรียนต้องเข้านอนแล้ว นักเรียนเข้านอนในเวลาใดคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เลขสิบ เข็มยาวชี้ที่เลข สิบสอง ยังใช้วิธีเดิมอยู่คือ สิบสอง บวก สิบ เท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบสอง แสดงว่าเวลานี้เป็นเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกานั่นเองค่ะ เวลาก็ล่วงเลยผ่านไป จนเข็มสั้นกับเข็มยาวมาอยู่ในที่เดียวกัน ชี้ไปหาเลข สิบสอง เหมือนกัน เวลานี้เข็มสั้นชี้ที่เลข สิบสอง เข็มยาวก็ชี้ที่เลข สิบสอง แต่ใช่ สิบสอง นาฬิกาไหมคะ อ่า ไม่ใช่ เป็นเวลากลางคืนแล้วเนาะ เรายังใช้วิธีเดิม คือ สิบสอง บวก สิบสอง เท่ากับ ยี่สิบสี่ ดังนั้นเวลานี้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา เขาเรียกเวลานี้ว่า เที่ยงคืนนั่นเอง เป็นเวลาสิ้นสุดของวันค่ะ แสดงว่าเราพบว่า หนึ่ง วันสิ้นสุดที่ ยี่สิบสี่ นาฬิกา แสดงว่า หนึ่ง วันจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เมื่อพ้นเที่ยงคืนมาแล้ว เราเริ่มนับวันใหม่กันแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะไม่ใช้วิธีการนับต่อ แต่เราจะนับตามตัวเลขที่เราเห็นบนหน้าปัดนาฬิกาได้เลย เช่น อ่า ตอนนี้เข็มสั้นชี้ที่เลข หนึ่ง เข็มยาวชี้ที่เลข สิบสอง ดังนั้นเวลานี้เป็นเวลา หนึ่ง นาฬิกานั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปเข็มสั้นชี้ที่เลข สอง เข็มยาวชี้ที่เลข สิบสอง ดังนั้นเวลานี้เป็นเวลา สอง นาฬิกา เก่งมากค่ะ ต่อไป เข็มสั้นชี้ที่เลข สาม เข็มยาวชี้ที่เลข สิบสอง เวลานี้เป็นเวลา สาม นาฬิกา เก่งมากค่ะ ตอนนี้เข็มสั้นชี้ที่เลข สี่ เข็มยาวชี้ที่เลข สิบสอง เวลานี้เป็นเวลา สี่ นาฬิกา ถูกต้องค่ะ ต่อไปเข็มสั้นชี้ที่เลข ห้า เข็มยาวชี้ที่เลข สิบสอง ดังนั้นเวลานี้เป็นเวลา ห้า นาฬิกา ต่อไปเข็มสั้นชี้ที่เลขหกแล้ว และเข็มยาวก็ชี้ที่เลข สิบสอง ดังนั้นเวลานี้เป็นเวลา หก นาฬิกานั่นเอง เป็นเวลาเช้าแล้วนะคะนักเรียน เรามาสรุปกันดีกว่า ช่วงเวลากลางวันจะเริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาจนถึงก่อน สิบแปดนาฬิกา ส่วนช่วงเวลากลางคืนนั้น จะเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาจนถึงก่อน หกนาฬิกานั่นเอง การบอกเวลาตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา จะใช้วิธีการนับต่อจาก สิบสองนาฬิกา หรือเป็นการบวกเพิ่มจาก สิบสองนาฬิกานั่นเองค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้ความรู้ข้อนี้ หนึ่งวันมีทั้งหมดกี่ชั่วโมงคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เก่งมากค่ะนักเรียน ก่อนจากกันวันนี้ครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำนะคะ จะเป็นการโยงเส้นจับคู่นาฬิกากับเวลา มีทั้งแบบเวลากลางวัน และแบบเวลากลางคืน นักเรียนอย่าลืมลองไปทำกันนะคะ สำหรับวันนี้ ครูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ